ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว ชุด DVD โฮมเธียเตอร์ นะครับ ของ Panasonic นะครับผม รุ่น SA-XH150 นะครับ ตัวนี้ก็มาครบชุดนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ต่อ HDMI เข้าทีวีนะครับ Samsung 65 นิ้วนะครับผม อันนี้เล่นเป็นแผ่น DVD แผ่นก๊อปนะครับ เป็นแผ่นฟ้านะครับผมเดี๋ยวผมกด play ไปเลย ตัวนี้ระบบเสียงดีนะครับผม สามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าเสียงได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นโหมดเสียงนะครับผม ก็สามารถกดที่ตัวนี้ได้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ในการปรับแบบข้างนอกเลย ตัวนี้ก็จะเป็น sound mode นะครับ ตัวนี้ก็จะเลือกได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น level sub นะครับ เพื่อนๆชอบเบสหนักก็สามารถปรับได้ครับ เดี๋ยวผมปรับไว้ที่ 2 พอครับผม ตัวนี้เป็นโหมด speaker level นะครับ ก็สามารถบวกลบได้นะครับ สมมุติว่าเราตั้งไว้ไม่เท่ากันนะครับ ระยะไม่เท่ากัน แล้วก็มาบวกเพิ่มได้นะครับ ให้มันดังแรงขึ้น ดังเบาลงอย่างนี้นะครับ center อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคนพูดไม่ค่อยชัด เสียงคนพูดไม่ค่อยชัด แล้วก็มาบวกเพิ่มได้นะครับ เลยเดี๋ยวไว้ค่ากลางหมดเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็น speaker delay นะครับ ถ้ามันเราวางไกลแล้วเสียงมัน delay นะครับ มันไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเอานะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม set tone นะครับ แล้วก็มาฟังเสียงซ่านะครับ ว่ามันดังเท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในการเซตระบบเสียง เวลาเพื่อนๆเอาไปติดตั้งเพื่อนๆก็สามารถมา test ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนในการ <coughs> ปรับเสียงนะครับ ก็ที่ปุ่ม Audio นะครับผม แผ่นนี้ก็จะอัดมาแค่ภาษาเดียวนะครับ ก็คืออังกฤษ 5.1 นะครับ กับอ๋อมีไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีไทย 5.1 อย่างนี้นะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับ ส่วนเราจะเลือกซับนะครับ ก็อยู่ที่ปุ่มนี้นะครับผมก็จะมี Info อย่างนี้นะครับแล้วก็มาเลือกที่ Title นะครับ Title ก็จะมีอังกฤษมีไทยอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ปิดซับไว้ ถ้ามันบังจอแล้วก็ปิดซับไว้นะครับ ส่วนปรับเสียงนะครับก็นี่นะครับ ก็จะมีเป็นประมาณนี้ให้เลือกประมาณนี้เลย
That's exactly what you say.
ให้ผมเพิ่มซับขึ้นอีกสักเลเวลหนึ่งนะครับ เป็นระดับ 3 นะครับผม
We'll pretend to be the other kids now.
เครื่องก็เล่นแผ่นปกติสมบูรณ์นะครับผม
Ahoy there!
อันนี้ผมก็ได้ต่อ HDMI นะครับเข้ากับทีวีซัมซุง
You want to play hide and seek?
65 นิ้วนะครับ
We'll hide and you count and come find us.
ภาพ ก็สวยนะครับผม
Okay, Daddy.
No,
แผ่นก๊อป เล่นไม่มีสะดุดนะครับเล่นทุกแผ่นนะ
not Daddy. I'm the nice fish who wants to be your friend.
ครับ DVD DVD 9 นะครับ VCD CD MP3 พวกนี้นะครับ
Okay? No.
เล่นได้ครบเลย
Now count to 10.
ตัวนี้ sub ตัวใหญ่นะครับดอก 6.5 นิ้ว เป็น bass reflex ยิงพื้นนะครับ แล้วก็จะกระจายลมออกทั่วทิศทางเลยนะครับผม เบสหนักมากครับตัวนี้ ต่อไปทดสอบเป็นแผ่นเพลงนะครับ แผ่นเพลงก็จะมีเป็นแท็กขึ้นหน้าจอให้นะครับ เสียงนี่สุดที่100นะครับผม 50 นี่คือครึ่งเดียว ก็จะสามารถปรับเสียงได้เหมือนกันนะครับผม เพื่อนๆชอบเสียงแบบไหนก็ปรับหาเอาได้เลย หรือจะไปปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ปรับข้างในตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรง Audio นะครับ นี่นะครับผม ปรับมาเป็นสเตอริโอ อย่างนี้นะครับ เสียงก็จะออกเป็นระบบ 2.1 นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับผมดูหนังฟังเพลงได้หมดเลย เสียงเบสนี่กระหึ่มแน่นมากครับ ก็โอเคครับผมรีวิวประมาณนี้ครับ รีวิวสั้นๆประกอบการขายนะครับ สนใจก็ทัก inbox มาโทรมาได้ครับ สวัสดีครับ